ราคาทองคำในตลาดโลกตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมให้ผลตอบแทนมาแล้วมากกว่า 40% ค่ะ แน่นอนนะคะคำถามที่ตามมาก็คือว่าทองคำนั้นจะจบรอบหรือยังนะคะ ขาขึ้นที่แข็งแกร่งนี้ยังมีโอกาสที่จะเปิดกว้างด้านบนหรือว่ามีอัพไซด์อีกขนาดไหน และจุดซื้อที่จะยังพอซื้อได้อยู่ตรงนี้หรือไม่ หาคำตอบพร้อมๆกันค่ะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากทางด้านของคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุก MTS Gold ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ทองคำทำลายสถิติครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ มาเร็วกว่าที่คาดการไว้เหลือเกินค่ะนะคะ ตอนนี้ 3,700 ขออนุญาตตีเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ คุณหมอมองว่า Upside นะคะ ยังคงเปิดกว้างขนาดไหนนะคะ แล้วก็จังหวะในการเข้าลงทุนยังพอที่จะมีกลยุทธ์ในการเข้าซื้อได้ไหมคะ
ในแง่ของอัพไซด์เนี่ยผมยังคิดว่า ในระยะกลางกับยาวเนี่ยยังขึ้นอยู่แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย ยังไม่น่าจะไปได้ไกลมากนัก น่าจะมีแนวต้านหลักๆที่บริเวณ 3,715 เหรียญ 3715 เหตุผลที่คิดว่าระยะสั้นไปไม่ไกลเพราะว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วแล้วก็ เป็นช่วงที่เราเชื่อว่าจะมีการพักฐานทำกำไร สักระยะหนึ่งก่อนอาจจะเป็นแค่ระยะสั้นๆ5วัน7วันแล้วก็ไปต่อ แต่ว่าถ้านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางกับยาวเนี่ย ถ้าถือได้ก็ถือไปเลยนะครับถ้าจะขายทำกำไร ก็ไม่ต้องขายหมดขายเพียงบางส่วน นะฮะที่เราเรียกว่า let profit run สำหรับภาพหลักๆของทองคำเนี่ย ทำไมยังคิดว่ามันไม่จบเพราะว่า ก็ยังมีข่าวเรื่องของการลดดอกเบี้ยซึ่งมีโอกาสที่จะลดอีก2ครั้งนะครับ ซึ่งทุกครั้งของการลดดอกเบี้ยเนี่ยทองคำโดยส่วนใหญ่ก็ขึ้นระหว่าง50ถึง100เหรียญโดยประมาณ
ค่ะ
ดังนั้นก็ยังมองว่าโอกาสที่จะเห็น 3,800 3,900 เนี่ย น่าจะไม่ยากนักในช่วงปลายปี แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าบรรดาวานิชธนกิจใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs หรือ JP Morgan เนี่ยนะครับก็เริ่มโฟกัสว่าอาจจะเห็น 4,000 ในปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยการลงทุนในทองคำตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ให้ขายทำกำไรบ้างแล้วก็รอซื้อเมื่อราคาย่อเสมอครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในการเข้าซื้อคือย่อลองย่อซื้อถูกไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ค่อยหยุดเท่าไหร่ แล้วโอกาสที่จะตกลึกมีไหมก็ดูแล้วไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าข่าวร้ายตอนนี้สำหรับทองคำเนี่ยมันไม่มีเท่าไหร่ จบไปเกือบหมดแล้ว ดูเหมือนกับว่าโดยองค์รวมเนี่ยข่าวหลักๆเนี่ยกลับเป็นประโยชน์ต่อทองคำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นสงครามที่เริ่มกลับเข้ามา หรือไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าที่ดูแล้วทรัมป์เองก็ยังมีปัญหากับหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะจีนหรืออินเดียที่ยังต้องพูดคุยกันอยู่ ดังนั้นโดยองค์รวมก็ยังเชื่อว่าถ้าย่อลงมานิดหน่อยเนี่ยก็ทยอยเข้ารับได้ ทองคำในตลาดโลกบริเวณ 3,670 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับระยะสั้น ที่น่าจะมีโอกาสรับได้ ทองไทยเนี่ยตอนนี้ทำ all time high อีกแล้วนะครับที่ 55,700 ดังนั้นถ้าย่อมาบริเวณ 55,300 ก็น่าจะเป็นจุดที่ทยอยเข้าซื้อเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ก็คือแนวรับอยู่ในบริเวณที่กล่าวเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องยกแนวรับขึ้นตามมาให้ตลอด เพราะว่าหลายคนบางทีเราไม่ได้ยกขึ้นมามันก็จะตามไม่ทันนะครับแล้วก็ทำให้ตกขบวนการลงทุนไป
อืม
เพราะว่าแนวขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปตลอด แล้วเราจะเห็นได้ว่าเวลาเขาย่อเนี่ย ย่อไม่มาก และย่อไม่นาน ย่อเดี๋ยวเดียว นะครับย่อ
ใช่
10 หรือ
ค่ะ
15 เหรียญแล้วก็ไปต่อ ทองไทยตอนนี้เนี่ย ที่ได้รับอานิสงส์ที่ดีในวันนี้ เพราะว่าเงินบาทไม่ได้แข็งค่า
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอันหนึ่งที่โชว์ให้ได้เห็นว่าราคาทองคำไม่ได้เป็นสาเหตุที่กดค่าเงินบาท นะครับ อย่างวันนี้ราคาทองคำเกือบจะทำ all time high แล้วที่ 3,700 กว่า
ค่ะ
เงินบาทก็ยังอ่อนอยู่นะครับไม่ได้แข็งค่า
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็พอจะตอบประเด็นได้ว่าทองคำไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้บาทแข็ง แต่การที่บาทแข็งนั้นมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนต่างหากครับ
ค่ะคุณหมอคะ3,900กับประมาณ4,000ที่โบรกต่างชาติเขามองไว้เนี่ยคุณหมอขยับเป้าตามด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ผมยังมองว่า 4,000 น่าจะเป็นปีหน้า แล้วก็ 3,900 มีโอกาสเห็นในปีนี้ โดยผมให้หลักว่าทองน่าจะขึ้นครั้งละ 100 เหรียญสำหรับการลดดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งที่มี ตอนนี้อยู่ที่ 3,700 ฉะนั้นก็บวกอีก 200 ก็ราวๆ 3,900 เหรียญ คราวนี้ถ้าบวกไปอีก 200 เหรียญเนี่ย ทองไทยจะไปอยู่ที่ไหน นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยทุกๆ 100 เหรียญเนี่ยถ้าเงินบาทนิ่งๆนะครับ มันทองไทยต้องขึ้น 1,600 แต่ถ้าเรา
ค่ะ
discount เงินบาทบ้างสักประมาณเหลือสัก 1,200 ต่อ 100 เนี่ย ดังนั้นมีโอกาสที่จะโฟกัสทองไทยบวกไปอีก 2,400 บาทต่อบาททองคำณจุดตรงนี้ ก็ใกล้เคียงที่ประมาณ 50,000 57,500 ถึง 58,000 ครับ
ค่ะก็อีกนิดนึงก็จะ60,000นะคะ
ใช่ครับ 60,000 คงปีหน้ามากกว่านะครับผมต้องใจเย็นๆครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอคะมีความเสี่ยงที่เราจะเห็นฟองสบู่ทองคำแตกไหมคะ
คำถามนี้หลายคนก็กังวลนะครับเพราะเห็นเขาขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะฟองสบู่แตกเนี่ยสิ่งที่เราวิเคราะห์มันต้องกลับด้านทั้งหมดเลย หมายความว่าเราวิเคราะห์แล้วภาพหลักมันไม่ใช่แบบนั้นยกตัวอย่างเช่นเฟดไม่ลดดอกเบี้ยละนะครับเฟด จะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยฟองสบู่แตกแน่ถ้าเฟดพูดกลับกันนะฮะ ไม่ลดแล้วจะขึ้นด้วยนะฮะหมายความว่าต้องเกิดสภาวะเงินเฟ้อที่โดดขึ้นไปเยอะๆในช่วงเดือนหน้า และขณะนี้เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 2.9 สมมุติว่าเดือนหน้าเกิดปาเข้าไปที่ 4 อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่เฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็อาจจะต้อง ทุกอย่างก็ต้องพลิกผัน หรือแม้กระทั่งสงครามเลิกรบกันเลยแต่สงครามเลิกรบกันเลย <coughs> มันก็น่าจะหลงไม่เยอะ <coughs> เพราะว่ามันมีสงครามหลายแห่งด้วย ดังนั้นประเด็นพวกนี้ก็ ยังมองว่าเป็นประเด็นที่โอกาสจะเกิดเนี่ยมันไม่ง่ายเนี่ยแล้วก็ยาก นะครับก็เลยยังมองวิเคราะห์ทุกสำนักด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs JP Morgan หรือธนาคารของสหรัฐอเมริกาเอง ทุกคนก็มองในเสียงเดียวกัน รวมทั้งหลายๆคนก็ยังเป็นลักษณะของการ sell dollar bond คือพันธบัตรสหรัฐอเมริกา sell แล้วก็กลับมาซื้อทองคำ ซึ่งเห็นว่าน้ำหนักตรงนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย SPDR ก็กลายเป็นผู้ซื้อทองคำเยอะที่สุด ทั้งๆที่ไม่ได้มีข่าวอะไรซื้อมา 18 ตัน
ค่ะ
ซึ่งธรรมดา SPDR ซื้อครั้งละประมาณ 3-4 ตันเอง
อืม
แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซื้อ 18 ตัน แสดงว่าเขาอาจจะต้อง วิเคราะห์หรือเห็นอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยนะฮะก็เป็นไปได้แต่ว่าโดยองค์รวมก็ต้องบอกว่า ภาพรวม SPDR เนี่ยซื้อขายขายเนี่ยแต่เป็น net buy ไม่ใช่ net sell
ค่ะ
แต่ระยะหลังเราจะเห็นได้ว่า SPDR เนี่ย buy ไม่นานแล้วก็ sell buy ไม่นานแล้วก็ sell นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้ซึ่งก็หมายความว่าฐานของทองคำเนี่ยมันย่ำและสูงขึ้นเรื่อยๆได้
ค่ะ
เพราะมันไม่สามารถ sell และตกลงไป มัน sell แล้วมีคนรับและหายไปมันก็เลยต้องกลับมาซื้อณราคาที่สูงกว่าเดิมด้วยครับ
ค่ะแล้วถ้าเอา buy จำนวนที่มากกว่าเดิมในรอบนี้เวลา sell มันจะต้อง ปรับฐานแรงไหมคะ
เราจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่มีข่าวที่ตกใจนะฮะการขายมักจะเป็นการขายทำกำไร และวิธีการขายทำกำไรโดยส่วนใหญ่เหมือนกันก็จะทยอยขายไม่ได้ขายไม้ใหญ่
ค่ะ
และก็ไม่ได้ขายเพื่อที่จะทำลายตลาด ดังนั้นการขายก็จะเป็นลักษณะทยอยขายซึ่งทำให้เราจะเห็นได้ว่าตลาดก็แข็งแรงที่จะรับ ดังนั้นความเป็นฟองสบู่จึงยังไม่เกิดขึ้นในทองคำแล้วก็ไม่คิดว่าจะเห็นณขณะนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เบื้องต้น 3,900 นะคะ การลดดอกเบี้ยแต่ละครั้งของเฟดที่ 0.25 basis points นะคะ หนุนให้ทองคำขึ้นสักครั้งละประมาณ 100 นะคะ แล้วก็ถ้าเฟดลดอีกนะคะ ก็จะขึ้นอีกนะคะ ปลายปีคุณหมอเลยขยับเป้าเป็นที่ 3,900 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ส่วน 4,000 เหรียญนั้นให้ปีหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะไปตรงกับเงินบาทไทยของทองคำปีหน้านะคะ ที่ประมาณ 60,000 บาทต่อ 1 บาททองคำโดยประมาณนี้นะคะ คุณหมอคะ
ใช่ครับถูกต้องครับก็หวังใจว่าท่านนักลงทุนก็ทยอยซื้อทยอยขายเพิ่มน้ำหนักการลงทุนมาที่ทองคำแล้วก็ใช้วิธีการเข้าออกนะฮะ บางส่วนเร็วบางส่วนก็เป็นนักลงทุนระยะยาวนะฮะประมาณสัก 70% แล้วก็ใช้เข้าออกเร็วประมาณสัก 10-30% ของพอร์ตครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุก MTS Gold สวัสดีค่ะ
ยินดีและสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ถ้านักลงทุนก็คิดว่าน่าจะได้กำไรนะคะ ในทองคำกันเป็นกอบเป็นกำนะคะ ถ้าเกิดติดตามรายการของเรา เพราะว่าเราให้กลยุทธ์ในการเข้าซื้อที่แม่นยำเหลือเกินนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทองคำยังคง bullish ค่ะ แล้วก็ทองไทยตอนนี้ทำจุดสูงสุดใหม่ ทองโลกก็ทำจุดสูงสุดใหม่ upside ยังมีนะคะ เปิดกว้างขึ้นไปอีกค่ะ ประมาณสัก 200 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ที่เป็นเป้าที่คุณหมอนะคะ แม่ทองสุก MTS Gold ให้ไว้ปีนี้ขยับขึ้นไปเป็น 3,900 เหรียญจะตรงกับค่าเงินบาทไทยทองคำอยู่ที่ประมาณสัก 58,000 บาทบวกลบบวกลบนะคะ แล้วก็ปีหน้าถ้าขึ้นไปนะคะ ถึงที่ราวๆประมาณ 4,000 เหรียญทองคำมีโอกาสเห็น 60,000 บาทต่อ 1 บาททองคำ ภาวะฟองสบู่น่าจะไม่เกิดค่ะ การย่อการปรับฐานแรงๆอาจจะหายาก จุดซื้ออาจจะต้องคมนิดหนึ่ง เพราะว่าทองไม่ค่อยย่อให้เราซื้อถูกแล้วนะคะ ทองคำมีแต่ขึ้นกับขึ้น ยกฐานขึ้นไปด้านบนค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือย่อซื้อย่อลอง เปิดสถานะ position ลองในจังหวะของการย่อ ส่วนคนที่ซื้อทองคำรูปพรรณหรือทองคำแท่งก็ใช้กลยุทธ์ในการย่อซื้อคือเมื่อวันไหนราคาทองคำปรับฐานวันนั้นแหละค่ะจะเป็นจังหวะที่ดีของการตั้งรับทองคำค่ะ